อันนี้เอามาฝากว่า บางคนบอกว่าอยู่ในภาวะมึน เครียด จะปรับยังไง ผมยังมั่นใจว่าทุกธุรกิจปรับได้จะปรับได้มากปรับได้น้อย นะครับถ้าปรับปรับไม่ได้ก็เปลี่ยนเลย นะครับต้องคิดเร็วทำเร็ว นะครับนะครับผมรู้จักอยู่รายหนึ่งเนี่ยขายซีฟู้ดเนี่ย เมื่อตอนต้น รอบแรกเนี่ยเจ๊งเลย เลิก ตัดใจเลย หันมาขายข้าวแกงครับ นะครับดูแล้วแย่มากเลยขายข้าวแกงวันหนึ่งพันสองพัน ปรากฏว่าใช้สถานที่นั้นใช้แม่ครัวสองคน ทำข้าวถุงแกงถุงขายมื้อเย็น จากวันหนึ่งพันสองพันวันนี้วันนี้ยังขายอยู่ครับแล้วก็ไม่กลับไปแล้ว ขายได้วันละสองหมื่นห้าครับ เรื่องจริงนะ อร่อยมาก <laughs> ผมยังต้องขับรถไปซื้อเลย นะครับแล้วทุกวันนี้ก็ไม่กลับไปแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นต้องประเมินมาประเมิน สถานการณ์ตัวเอง นะครับเอ่อฝั่งซ้ายจริงๆนะเราจะคุ้นกันอยู่เรื่องอะไร นะครับปัจจัยภายนอกก็ดูความเสี่ยงว่าผลกระทบจะตามมาเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้อะ แต่เป็นเรื่องที่เราพอจะคาดได้ นะครับก็จะมีเรื่องกฎเศรษฐกิจเราก็รู้อยู่แล้ว อีกสองปีถึงจะกลับมา พฤติกรรมผู้บริโภคโหเปลี่ยนหมดแล้ว ลูกค้าประจำหายากมาก กฎหมายแล้วก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยประกาศพอบอกว่าประกาศ คืนวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเลย ใช่ไหมครับเทคโนโลยีเปลี่ยนบางทีต้องลงทุนใหม่ ไอ้ของเรามันเก่าไปซะแล้ว การแข่งขันที่รุนแรงจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยภายนอกทุกท่านรู้อยู่แล้ว แต่มันคือความเสี่ยงของเรา วันนี้โจทย์คือ opportunity and threat เป็นความเสี่ยงเป็นโอกาสที่คุณจะรับได้แค่ไหน ถ้าคุณมองเห็นเป็นโอกาสแล้วคุณเกี่ยวมันได้ ไม่ใช่มองเห็นโอกาสแล้วอยู่เฉยๆไม่มีประโยชน์วิเคราะห์ไปไม่มีประโยชน์ threat เหมือนกัน ถ้ามองออกว่าธุรกิจเราจะโดน disrupt อะไรสถานการณ์เราจะเป็นยังไง แล้วเราไม่วางแผนแก้ รับมือเนี่ย ก็เสร็จนะครับ ไอ้นี่จริงๆแบงค์วิเคราะห์นะ SWOT ใช่ไหมครับ ข้างล่างคือปัจจัยภายในคือความพร้อมของเราศักยภาพของเรา ผมใช้สูตรนี้ มันเบสิกมากเลยคือการ SWOT analysis ถ้าคุณมีจุดแข็งแล้วคุณไม่ใช้จุดแข็งให้เป็นประโยชน์ในยามวิกฤตเนี่ย มันก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมจะ ค้นหาจุดแข็งและทรัพยากร ของ ของลูกค้าทุกรายที่มาปรึกษา ในระหว่างคุยกันหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จะชี้ให้เขาเห็นแล้วก็ ถามก่อนว่าใช่ไม่ใช่ นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็มี มีเขาเรียก มีแนวออกมานะครับมีแนวออก บางคนเก่งเรื่องอาหาร นะครับบางคนเก่งเรื่องขาย ขายอุปกรณ์ร้านกาแฟเก่งมากเลยทำมาเป็นสิบปีแล้วเจ๊ง วันนี้ไปเปิดร้านกาแฟ ไปเปิดร้านกาแฟขายกาแฟก็เบสิกมากเลย แต่มีความเก่งเรื่องกาแฟครบวงจร ผมก็เลยแนะนำว่า ตัวเองเป็น consult turnkey สิครับ รับจ้างทำคนอยากเปิดร้านกาแฟกำเงินมาเลย ล้านหนึ่งแปดแสน เพราะว่าคนคนอยากเปิดร้านทำไม่เป็นสักอย่าง ก็เนี่ยเขาเริ่มทำดูครับ นะครับบางคนเป็นวิศวกรนะรับเหมาก็เจ๊งไปเปลี่ยนไปเป็นผู้ตรวจรับเหมาตรวจรับงาน นะครับเปลี่ยนไปเป็นการก็ได้ช่วย Resident ตรวจรับงานเวลาไปก่อสร้างเลย บ้านคอนโดแพงๆเป็นต้นนะ ดังนั้นหาจุดแข็ง จุดแข็งตรงนี้จำเป็นต้องใช้ในยามนี้เลย หาจุดแข็งจุดได้เปรียบจุดที่คิดว่าตัวเองมีดี นะครับบางคน ผมคุยไปคุยมาบางคนเก่งทำธุรกิจคนละเรื่องเลยนะ ขาย ขายเครื่องมือแพทย์แต่เก่งเรื่องเกษตร <laughs> ก็ มีช่องทางคุยกันครับไปได้ครับ มีทางครับ ครับ บางคนเลี้ยงม้านี่นะครับที่พัทลุงเลี้ยงม้าเลี้ยงม้าท่องเที่ยวเลี้ยงม้าถ่ายรูปเลี้ยงไปเลี้ยงมาตอนนี้ ท่องเที่ยวมันพัง ม้าที่มีอยู่สองตัวก็ เอาขี้ม้ามาทำปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์แล้วปลูกแปลงผักขาย วันนี้ขายได้กิโลละสองร้อยนะครับพริก ตอนนี้ปลูกจากเริ่ม สองร่องกลายเป็นแปดร่องแล้ว แล้วก็ปลูกผักตัวเองเขาบอกว่ารายได้ดีกว่าตอน ตอนเลี้ยงม้า ปรากฏว่าใช้ปุ๋ยขี้ม้าของเขาเป็นอันนี้ผมเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างเล็กๆครับโอเค ฝั่งซ้ายท่านมองออกแล้วนะ คราวนี้มากำหนดทางเลือกครับ คือผมอยากจะให้ทุกท่าน ดูว่าผลกระทบทางตรง ผลกระทบทางอ้อม รายได้มันตกไปเยอะตกหนักตกนานหรือว่าตกชั่วคราว มันมีผลหมดนะครับ ท่านต้องประเมินสถานการณ์ ถ้าเกิดไม่แน่ใจวันหลังมีโอกาสลองมาคุยกันดู นะครับลอง ลองมาเล่าธุรกิจให้ฟังดู ยินดี นะครับช่วยกันประเมิน แล้วมันถึงไปตัดสินใจฝั่งขวา นะครับ ฝั่งขวาคือการจะจะเพิ่มธุรกิจตรงไหนเพิ่มรายได้ตรงไหน นะครับจะเปลี่ยน เปลี่ยนเลย ไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะครับหรือจะคงเดิม แล้วไปทำหาวิธีลดรายจ่ายลง รักษาตัวเองไว้หรือว่าจะลดขนาด ซึ่งท่านถามมาพอดีเรื่องดาวไซด์ หรือจะลดขนาด หรือจะหยุดชั่วคราว หรือจะเลิกเลยครับ หลายคนก็เลิกเลยนะครับแล้วรอดนะครับ หลายคนก็ยื้อจนถึงวันนี้ก็เจ็บหนักครับก็มีครับ หรือว่าจะสู้ต่อในสภาพต่อปัจจุบันต่อไป ในเจ็ด solution เนี้ย ไม่เหมือนกันสักคนนะครับ ผมไม่สามารถบอกสูตรสำเร็จได้ ต้องขอประเมินสถานการณ์แต่ละรายก่อนนะครับ โอเคนะครับ ที่บ้านฝนตกหนักพอดีเสียงมันอาจจะหนัก เชิญนะฮะใกล้จบแล้วครับ หน้าถัดไปครับ ก็มีท่านที่ถามมาเรื่อง downsize ผมก็ สรุปอย่างนี้แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆผมคิดว่าการลดขนาด องค์กรขนาดบริษัท ในขนาด เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับ เราทำได้เร็วที่สุดง่ายที่สุดมากกว่าองค์กรใหญ่เพราะเราตัวเล็ก นี่คือจุดได้เปรียบของ เอส เอ็ม อี มันอยู่ที่การตัดสินใจของเจ้าของ จะเสียดายหรือจะเสียใจ จะสู้ต่อ จะยื้อต่อหรือจะปรับตัวเร็ว นะครับเพราะฉะนั้น ผม ว่าเรื่องนี้มันเรื่องของเฉพาะราย แล้วก็แต่ว่าข้อข้อสังเกตผมคือ ผมสังเกตว่าคน เอส เอ็ม อี ตัวเล็กที่ สู้รายใหญ่ไม่ได้แต่เวลามีวิกฤตเนี่ยตัวเล็กเนี่ยมันได้เปรียบ ใช้ความได้เปรียบตรงนี้แต่ต้องกล้าตัดสินใจแล้วก็เร็ว นะครับส่วนใหญ่เล็กปรับตัวได้แต่ ยังไงอ่ะมันไม่ไม่ไม่ตัดสินใจก็ทำอะไรไม่ได้หนึ่งคือความเสี่ยง นะครับจะลดขนาด เพื่อรอหรือเพื่อลุยหรือเพื่อเลิก ทุก step มันมีความต่าง ถ้าคุณจะลดขนาดองค์กรเพื่อรอ นะครับรายจ่ายมันสูงลดขนาดปรับคน ลดเงินเดือนประจำลงไปครึ่งหนึ่งที่เหลือเป็น profit sharing กัน หรือ อะไรวิธีการไปใช้ลดขนาดเพื่อรอโอกาส รอการกลับมา ก็ต้องประเมินว่านานแค่ไหนเช่นต้นปีหน้าเราจะกลับมา ตอนนี้เราจะลดก่อน ก็ต้องคุยกันครับ เพราะเรื่องกับทีมงานและน้องเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าเลิกโชะเลยมันก็ บางคนก็เสียดายถูกไหม กุ๊กแม่ครัวช่าง แต่ก็มีวิธีลดเพื่อรอนะครับให้อยู่ได้กัน ที่ปางช้างที่เชียงใหม่กับที่พัทยาเนี่ย ยังไงเขาต้องรักษาไว้เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าต้องต้องดูแลช้าง เขาแต่ระหว่างรอเนี่ยลด ลดเงินเดือนประจำลงยอมรับได้ไหมได้เลี้ยงข้าวกลางวัน ให้อยู่ฟรีไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ แล้วออกไปขายข้าวแกงตอนเช้า ใส่รถไป นี่ก็จะเป็นแนววิธีการแก้ปัญหา ซึ่งขึ้นอยู่กับความร่วมมือ รอจังหวะ ลดเพื่อลุยก็คือ ลงมาให้เล็กอ่ะแล้ววิ่ง นะครับลงมาให้เล็กแล้ววิ่ง ในภาวะที่คนอื่นกำลัง อ่อนล้า เราลดลงมาก็เพื่อ เข้าไป ช้อนหาตลาดครับ นะครับอาจจะปรับลงมาเป็นออนไลน์ เกือบเต็มตัวลดลงมาเพื่อเตรียมวิ่งจะได้มีกระสุนพอที่จะทำลดเพื่อเลิก จะเลิกปรับปรับเลยก็อาจจะไม่ใช่วิธี นะครับอาจจะต้องมีจังหวะถอยใช้เวลาระยะหนึ่ง เวลาเปิดร้านแล้ว ปิดร้านให้เช่าให้เซ้งแล้วปิดประตูเลยเนี่ย ราคาก็จะไม่เหมือนกับ ทำธุรกิจอยู่นะครับมีอยู่รายหนึ่งขายก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งครับอยู่ รามอินทราเนี่ยครับ เขาก็ ไปซื้อตึกแล้วตึกนี้หัวมุมสวย แต่ต้องกู้มาสิบกว่าล้าน นะครับเคยขายเดือนละสามแสนวันนี้เหลือเดือนละไม่ถึงแสน ตัดสินใจขายบอกขายมาเนี่ยนานมากเลยไม่มีคนซื้อแค่ขายตึกเจ็ดแปดล้านไม่มีคนซื้อซื้อมาสิบกว่าล้านนะ ก็เลยมาคุยกันแล้วก็บอกว่า ผมบอกว่าถ้าเกิดถ้าท่านจะขายตึกเปล่าแล้วปิดตึกปิดปิดร้านแล้วขายเนี่ยท่านเจ็ดแปดล้านก็อาจจะหาคนซื้อยากตอนนี้ แต่ถ้าท่านทำเปิดร้านอยู่ปกติ แล้วมีคนกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวปกติแล้วขายพร้อมกิจการเนี่ยพร้อมสูตร ท่านอาจจะขายมีโอกาสได้มากกว่าเดิม สุดท้ายก็ไปทำแบบนี้ครับลองดูครับ เขาเริ่มวิ่งหาผ่านในหน้าเขาบอกเออเริ่มมีคนถาม ก็ลองดูนะฮะ สองคือชำแหละก่อนครับ นะครับถ้าท่านจะ downsize ชำแหละ due diligence ตัวเองนะ ผมคิดว่าเจ้าของกิจการส่วนใหญ่ ไม่ได้ชำแหละตัวเองอย่างละเอียด ท่านจะยังไม่เคยดู รายการงบการเงินตัวเองโดยละเอียด นะครับวันนี้ก็เจอเมื่อเมื่อเช้าเหมือนกัน กำไรดี ทำอู่ซ่อมรถรถลากกำไรดีครับ โกดปีหกสามก็โกดสองล้านกว่าจากล้านกว่าสองล้านกว่าสองบริษัทเลย ปรากฏว่า บัญชีเป็นงบการเงินเป็นเงินกู้ยืมกรรมการสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อไม่ได้นะครับ เจ้าตัวพอฟังแล้วก็ ตกใจแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นมาก่อนซึ่งถ้าเขาไม่รู้บัญชีก็ไม่รู้ไม่เป็นไร ก็ค่อยๆแก้กันไป เพราะฉะนั้นชำแหละ นะครับรายได้ จะมีตรงไหนที่ยังได้อีก รายจ่าย มีตรงไหนที่เราจะลดได้อีกที่เราจะฟิตฟิตได้อีกนะครับ ผมเคยผมทำที่ปรึกษาอยู่โรงงานหนึ่งเกี่ยวกับ ผลิตกล่องกระดาษ ไปเขย่าระบบผลิต กับระบบสูญเสีย และสต็อกใหม่หมดเลย save ได้หลายแสนเลย ไปเขย่าเรื่องระบบโลจิสติกส่งให้ลูกค้ารถสี่คันตอนนี้ ไม่ต้องใช้รถนะจอดอยู่สองคันประสิทธิภาพเท่าเดิมลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องชำแหละครับ ทรัพย์สินมีตัวไหนสร้างรายได้ไม่สร้างรายได้สร้างประโยชน์สูงสุดหรือเปล่า หนี้สิน เช่นกันนะครับจำเป็นไม่จำเป็น หนี้ไหนที่มันใช้กับ ธุรกิจสร้างรายได้ แล้วก็ส่วนทุน ต้องสำรวจทุนครับถ้าจะลดขนาดองค์กร จะต่อได้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาอันที่สามคือตั้งเป้า ตั้งเป้าก็ต้องตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์หรือตั้งเป็นจำนวนเงิน แล้วก็ตั้งเป้าเรื่องระยะเวลา นะครับ สี่คือการวางแผนซึ่งอันนี้ยากนะครับ บางทีจมอยู่กับปัญหาอาจจะคิดไม่ออกนะครับมาคุยกันก่อน นะครับก็จะมีตั้งแต่การตัดลดรายจ่ายซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด ทำได้โดยตัวเอง นะครับบางที่ขนาดพื้นที่ใหญ่ไปเช่าโกดังหลายที่สเปซเยอะ มีสาขาเยอะจุดบริการเยอะธุรกิจบริการไม่จำเป็นบางที่ บางที่ไม่ profit ไม่ ไม่ centralize ตัวเองไม่ ไม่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 พอเลี้ยงตัวเองด้วยซ้ำไม่คุ้ม นะครับเสียดายทำเลเยอะ ไปคุยบางที่ปิดห้างเลย ขายในห้างอยู่สิบห้าที่ ตัดไปตัดมาเหลือครึ่งเดียว รอดครับ นะครับลดกระบวนการผลิตกระบวนการบริการลง เอาซอสไปบ้าง บางที่จำเป็นตัดเอาซอสดีกว่า นะครับบางกระบวนการนะครับ บาง ลดตัดสินค้าที่ไม่จำเป็นหรือว่าดูแล้วไม่ได้สร้างรายได้ ผมเห็นโดยเฉพาะอย่างอย่างวิสาหกิจชุมชนในสินค้ากองเต็มเลย นะครับพอไปดูแล้วตัวนี้ก็นานแล้วไม่เดินแล้วติดขัดแล้วสต็อกตายแล้ว ต้องไปเขย่าใหม่ครับ บางทีมันไปจมอยู่เราก็ขาดทุนไม่รู้ตัวครับ ตัดเคลียร์เรื่องสต็อกสต็อกเนี่ยผมคิดว่าทุกที่นะครับวันนี้ไปรื้อครับ ผมคิดว่าท่านจะได้ประโยชน์สภาพคล่องกลับมาเยอะ ลดคนนี่ก็จะเป็นเรื่องท้ายๆลดอุปกรณ์ลดยานพาหนะลงไป นะครับ อันสุดท้ายมองไม่เห็นแล้วกิ๊บ อ๋อ ไอการลดขนาดองค์กรนี่มันมีเป้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพองค์กรนะ ไม่ต้องลดแต่เท่าเดิมแต่เพิ่มขึ้นมา เพิ่มรายได้เพิ่มผลผลิต แค่นี้ก็คุ้มแล้ว นะครับ โอเค ลดขนาดองค์กรสำคัญเรื่อง communication กับเจ้าหนี้กับ ซัพพลายเออร์ กับคู่ค้า กับลูกค้าเนี่ยภายนอกหมดเลยนะครับ นะครับ ถ้าเขาไม่มั่นใจก็อาจจะไม่อยาก ไม่อยากช่วยต่อไม่อยากขายต่อ ลูกค้าก็ไม่ซื้อแล้วไปดีกว่า นั้น ก็ต้องมีจังหวะแล้วก็มีการ ชี้แจงอธิบายดีๆ นะครับบางคนก็ลดขนาดร้านนะครับ ขนาดอย่างเงี้ยเยอะ สองสามร้อยตารางเมตรเอาลงมาเหลือแค่ขนาดเล็ก นะครับแต่ทำยังไงที่ต้องสื่อสารให้เข้าใจ ถ้ามันไม่สามารถ utilize มาสร้างรายได้ได้ก็ ก็ถอยแบบที่มีชั้นเชิง โอเคนะครับ ส่วนเรื่องภายในสำคัญมากนะการ downsize องค์กร จะพังไม่พังก็อยู่ที่ข้างใน ถ้าลูกน้องฮือเมื่อไหร่แล้วยุ่ง นะครับเราต้องเรียกมาคุยเป็นวงๆนะ แล้วก็ ต้องเอาแกนนำมาอธิบาย นะครับแต่ส่วนใหญ่สถานการณ์อย่างนี้พนักงานรู้ครับพนักงานรู้พนักงานหลายที่เงินเดือนไม่เท่าเดิม เขาก็สู้ แต่ถ้าเกิดลดเงินเดือนไปแล้วถ้าเราช่วยเขาได้เรื่องที่อยู่ที่กินเนี่ยผมคิดว่าพนักงานอยู่กับเราครับ นะครับ หลายที่นะครับตั้งครัวกลางเลย ก็ กินอยู่ด้วยกันปากเดียวกันหม้อเดียวกัน สู้กัน นะครับแต่ก็สู้กันอย่างมีแผน เรื่องงบการเงินเนี่ยเป็นปัญหาของ เอส เอ็ม อี ที่เป็นนิติบุคคล นะครับแล้วก็จริงๆก็ต้องพูดกันตรงๆว่า ถ้าไม่มีเรื่องเราก็จะไม่เข้าใจแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องงบการเงินวันนี้เราก็เซ็นงบแล้วเราก็ไปยื่นสรรพากรตามที่สำนักงานบัญชีจ้าง สองสามพัน บาทเนี่ย แล้วเราก็ไปยื่น ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้นะครับว่าข้างในมันเป็นอะไร อันนี้ไม่ได้ตำหนิพวกเราเพราะว่าพวกเราไม่ได้จบบัญชี ส่วนใหญ่คนทำ เอส เอ็ม อี เขาไม่ได้เรียนบัญชีมาก็เมื่อเช้าก็เหมือนกันนะ เมื่อเช้านี้ก็ตกใจมากแต่ว่ามารู้ทีหลังก็ต้องแก้ก็ต้องปรับ เพราะว่าอย่างนี้ผมอธิบายอย่างนี้ คือหลักของเวลาเขาวิเคราะห์สินเชื่อเนี่ย เขาไม่รู้จักเรา เขาไม่รู้จักเราโดยละเอียดเท่ากับเรา เขาก็จะดูจากอะไรครับ ถ้าเป็นนิติบุคคลก็จะดูจากงบการเงินดูจากเอกสาร ถ้าเป็นบุคคลธรรมดายิ่งดูยากเพราะว่าเขาไม่รู้จักเราเขาจะไม่เห็น นะครับคราวนี้ถ้าดูงบการเงินเนี่ยมันจะไปบอกอะไร เขาก็จะไปประเมินว่าเราอยู่ใน สถานะที่อยู่ในหลักเกณฑ์เขาหรือเปล่า นะครับตัวตัวเลขแรกที่ท่านพูดเนี่ยใช่เลย คือส่วนใหญ่ เอส เอ็ม อี นะครับผมเจอในร้อยละเก้าสิบเก้า คือ ปิดงบไม่ได้มันไปปูดอยู่ใน อยู่ใน การให้กรรมการกู้ยืมนะครับ เหตุผลที่มันไปอยู่ในกรรมการกู้ยืมมันมาจากสองเรื่อง นะครับก็คือหนึ่งจดทะเบียนแล้วก็จ่ายแล้วก็จดเต็มแต่ว่าไม่ได้ชำระเงินเต็ม ฝ่ายบัญชีก็ไปลงไว้ว่า ก็ตีคืนกลับไปเป็นให้กรรมการกู้ยืมมันถึงจะปิดงบได้ เมื่อเช้าก็เป็นอย่างนี้ครับ จดทะเบียนสี่ล้านแต่จ่ายไม่ถึงที่เหลือก็กลับไปเป็นกรรมการกู้ยืมหมด ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจ นะครับบางบางรายนี่ก็ใช้สิทธิ์ตามที่กระทรวงพาณิชย์ก็คือให้จดและจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ แล้วก็หนึ่งปีถัดมาค่อยจ่ายเพิ่ม ประเด็นที่สองนอกจากจ่ายค่า ทุนจดทะเบียนไม่ครบหลักบัญชีมันก็จะไปลงแบบนี้ อีกอันหนึ่งก็คือ เอส เอ็ม อี อย่างเราเวลาเราเบิกจ่ายใช้เงิน ระหว่างปี มันก็จะมีรายการที่มีเอกสารกับไม่มีเอกสารเป็นลงบัญชี พอถึงสิ้นปีสำนักงานบัญชีก็จะรวบ นะครับบางคนก็ทำเป็นรายเดือนบางคนก็ทำเป็นรายหกเดือนบางคนก็ทำเป็นรายปี อะไรที่มันเขย่งกันจะไปอยู่ในได้งบ อยู่ในหัวบัญชีให้กรรมการกู้ยืม มันถึงจะลงตัวครับแต่พอไปถึงแบงค์เนี่ยสิ่งที่แบงค์ก็ดูว่าอ้าว ถ้าบริษัทมีเงินเป็นล้านเลยแล้วให้กรรมการกู้ยืม แล้วจะเอามากู้ยืมอีกล้านหนึ่งเนี่ย หลักมันก็ไปไม่ได้ไง เพราะว่ามันเหมือนว่าธุรกิจเราอยู่ดีไหมดีเมื่อเช้าดีมากเลยครับกำไรสะสมสองล้านกว่า นะครับทุนอีกหกล้านกว่าอีกสี่ล้านเป็นหกล้านกว่าแต่เจ็ดล้านไปอยู่ในกรรมการกู้ยืมครับ มันก็เลยทำให้แบงค์เนี่ยเขาเขากลัวว่า แนวแบบนี้เนี่ยธุรกิจมันอาจจะไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะวิเคราะห์ตามตัวเลข อันนี้ผมเล่าให้ท่านฟังว่า เวลาเราคุยกับสาขาเนี่ย คนที่คุยกับเราเขาไม่ใช่เจ้าเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อ เวลาเราคุยคนวิเคราะห์สินเชื่อจะอยู่หลังบ้าน แต่เกณฑ์ในการวิเคราะห์สินเชื่อมันจะเหมือนกันทุกแบงค์เลยครับ นะครับ อย่างนี้เลยฮะ ทำไมเขาต้องดู statement ก็เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่จะบอกว่ารายได้จริงๆเราเนี่ยมันเท่าไหร่ มันก็จะเกิดอาการคนตัวเล็ก หนึ่งเอาเงินเงินสดไม่ได้เข้าสองเงินสดไปเข้าแต่เข้าบัญชีส่วนตัว หรือสามมันขายแบบมีแวตกับไม่มีแวต พอตัวเลขมันไปปรากฏใน statement เช่นเราบอกว่าเราขายได้เดือนหนึ่งห้าแสน ปรากฏว่าใน statement มีสองแสน เขาก็ต้องจำเป็นเอาตัวเลขสองแสนเนี่ย เอาไปตั้งเรื่องเขียนเรื่อง มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าเขย่งกันข้อเท็จจริงคือเรารู้แต่ สินเชื่อหรือเจ้าหน้าที่วิเคราะห์เขาไม่รู้ ถ้าเราจะทำเรื่องนี้ในยามปกติมันแก้ไขยากเพราะมันเป็นระบบมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดท่านจะคิดว่า มันเป็นประเด็นที่ทำให้การกู้กู้ยากและทำให้ไม่ได้เนี่ย ก็ ผมคิดว่าในนามสมาพันธ์เราก็เอาประเด็นเขาเรียกว่า pain point เหล่านี้ เรามาคุยกับ กับแบงค์เลยได้ไหม นี่ผมแนะนำส่วนตัวนะพี่แสง ผมผมไม่ได้อยู่แบงค์ผมก็สามารถแนะนำได้เพราะเรากลายเป็นคนนอกไม่มีส่วนได้เสียแล้ว
ครับ
แต่ถ้า pain point สิ่งเหล่านี้ งบการเงินมันออกปีละหนนะครับ วันนี้ยื่นวันสุดท้ายครับ แก้อะไรเนี่ยต้องแก้กลับไปอย่างน้อยสามปี ไม่ใช่แก้กันครึ่งปีถึงจะแก้ได้ เพราะมันเป็นงบทางการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำท่านว่า สิ่งที่ท่านพูด ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างหนึ่ง แต่ เอกสารประกอบข้อมูลต่างๆมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วเราหวังว่าจะให้ธนาคารหรือให้แบงก์เจ้าหนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบงก์รัฐเอกชนเนี่ย เอ้ยทำไมคุณไม่ช่วยเรา เขาก็จะไปติดเขาเรียกหลักเกณฑ์วิเคราะห์สินเชื่อซึ่ง ในระบบแบงก์เนี่ยผมเล่าให้ท่านฟังว่าในระบบแบงก์มันเป็นกติกา มันเป็นมาตรฐาน ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า ต้องปรับตัวเองเราส่วนหนึ่ง แล้วถ้าเกิดมีความจำเป็นสุดวิสัย ก็ส่วนหนึ่ง ทำไมต้องสามปี ท่านสงสัยไหมว่าทำไมธุรกิจต้องสามปี บางแบงก์ประกาศถ้าไม่ไม่เกินไม่ถึงสามปีก็ยังไม่รับ เราเรียกคุณสมบัติผู้กู้ครับ ฉะนั้นเนี่ย ทำไมก็ต้องสามปีก็เล่าให้ฟังว่า เวลาแบงก์พิจารณาการปล่อยกู้เนี่ยเขาก็จะดูงบการเงินมาเปรียบเทียบ หนึ่งปีมันยังไม่เสถียรสองปีอาจจะไม่เห็นความชัดเจนก็ต้องเปรียบเทียบอย่างน้อยสามปี มันก็จะเห็นค่าเฉลี่ยเช่นรายได้ รายจ่ายต้นทุนกำไร ดีที่สุดตามการคำนวณ อัตราส่วนเนี่ย ถ้าสามปีเนี่ยถือถือว่าเห็นชัด มันก็จะเห็นเขาเรียกความสามารถธุรกิจที่ชัดเจน แต่บางคนที่ไม่ถึงสามปีซึ่งจริงๆสามปีก็ต้องสามปีครึ่งเพราะว่าปิดงบพฤษภาก็ต้องรอปิดงบ ใช่ไหมครับเราถึงได้ยินคำว่าต้องของบย้อนหลังสามปี นี่ถ้าเกิดไม่ถึงสามปีล่ะ ถ้าแบงก์พาณิชย์ก็ถ้าจะยากเพราะเป็นระเบียบกติกา แต่ถ้าแบงก์รัฐอย่าง เอส เอ็ม อี Bank ก็บอกขอเกินหนึ่งปี คนไม่เกินหนึ่งปีมันยังไม่นิ่งพอที่จะวิเคราะห์ อย่างน้อยรายได้เฉลี่ยทั้งปี มันจะเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่ารายได้จริงๆต่อเดือน ที่ต้องผ่อนรายเดือน แบงก์วิเคราะห์เพราะ เงื่อนไขการชำระมันผ่อนรายเดือนไม่ใช่ผ่อนรายปีเหมือนพี่น้องเกษตรกรเป็นรายขอบ เมื่อผ่อนเป็นรายเดือน ห้าปีเจ็ดปีเขาก็ต้องวิเคราะห์ความสามารถชำระหนี้เป็นรายเดือน แต่ยอมรับได้จากค่าเฉลี่ย statement ทำไมต้องดูหกเดือน ก็เพราะดูค่าเฉลี่ยในหกเดือน บางเดือนมีขึ้นมีลงบางเดือนมีขึ้นมีลง ถ้ามันไม่ถึงขนาดลงทิ่มดินเลยก็ยังจ่ายหนี้ได้ บางคนต้องขอ statement อีกหกเดือนเป็นปีหนึ่ง เพื่อมา weight ดู ผมเล่าตรงนี้ให้ท่านฟังว่า ถ้าผ่านกระบวนการแบงก์แบงก์ก็ต้องมีสูตรในการวิเคราะห์ ซึ่งไม่ต่างกันครับ เพราะฉะนั้นสินเชื่อ สามหมื่น ล้านเนี่ย ก็อาจจะเดินช้าหน่อย หรือจะเดินยากหน่อยเพราะว่าเกณฑ์ คุณสมบัติผู้กู้ความสามารถชำระหนี้ก็คล้ายกัน สินเชื่อมันก็แค่ คนละกลุ่มฐานเงินคนละตัว เกณฑ์เรื่องอายุเกณฑ์เรื่องประวัติการเงิน เกณฑ์เรื่องการเดินบัญชี เกณฑ์เรื่องงบการเงิน นะครับเดี๋ยวท่านก็จะเจอแบบผมว่าเมื่อกี้ว่า ทุนจดทะเบียนเยอะแต่จ่ายน้อย ทำไมไปอยู่ในกู้ยืมกรรมการเยอะให้กรรมการกู้ยืมเยอะ เขาก็จะไม่มั่นใจในธุรกิจ นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้รู้เพราะว่าฝ่ายวิเคราะห์เขาจะไม่ได้มาคุยกับเรา นะครับเพราะนั้นก็ให้เป็นข้อมูลไว้แล้วกัน ก่อนจะยื่นกู้หรือก่อนจะทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
ทำเตรียมตัวทำการบ้านสักหน่อย ถ้าท่านไปมือเปล่าหรือไปด้วยวาจาเนี่ยจบยาก เพราะทางเจ้าหน้าที่วิเคราะห์เขาก็ต้องจำเป็นต้องมีตัวเลขไปยัน เพราะเขาไม่ได้เป็นคนอนุมัติ คนอนุมัติคือผู้มีอำนาจซึ่งเขาไม่เริ่มมาลงดูตัวเลข
ค่ะ
เห็นไหมฮะ และไอ้คนวิเคราะห์สินเชื่อก็ไม่ใช่สาขา สาขาเราเรียกว่า อาร์ เอ็ม
ค่ะ
อาร์ เอ็ม ไม่รู้เรื่องวิเคราะห์
ค่ะ
วิเคราะห์ไม่มาพูดกับลูกค้า เพราะมันเป็นกติกา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่เราจำเป็นฮะ เราเป็นผู้อยากกู้เราก็ต้องช่วยตัวเองครึ่งหนึ่ง เช่นวันนี้ผมแนะนำว่า เมื่อเช้าผมก็แนะนำว่าเขาบอกเขาก่อสร้างทำอู่ไปล้านกว่าบาท
ค่ะ
บางคนไปซื้อโปรแกรมทำโปรแกรมซอฟต์แวร์อะไรหมดไปล้านกว่าบาท เราบอกว่าไปรวบรวมพวกนี้มา
ค่ะ
แล้วมันสามารถพิสูจน์ได้ยังไงครับ เวลาเราจะกู้เนี่ยสาขาเขาต้อง อาร์ เอ็ม ต้องไปดูไง
ค่ะ
ไปดูเพื่อยืนยันกับ ซี เอ็ม ว่ามี แล้วเราการันตีว่าเรามีจริง แต่เราถ้าถามว่าทำไมไม่ลงในงบการเงิน ก็ต้องยอมสารภาพว่าเราไม่ได้ไม่ได้ลงเพราะอะไรก็ต้องอธิบายนะ
ค่ะ
อ่ะเรื่องที่สอง ถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ยคำแนะนำเรื่องที่สองคือ เอาละแบงก์บอกว่า เอ้าจะดูงบการเงินก็ได้ สรรพากรก็ได้ ไม่ดูพอพอสามศูนย์ก็ได้ ไม่ดูอะไร statement ก็ได้ แต่ตอนจะเบิกเงินกู้สมมุติว่าอนุมัติ
ค่ะ
เขาก็กลัวว่าเราเงินไปใช้หนี้ เอาเงินไปทำอย่างอื่น ผมก็แนะนำท่านในฐานะผู้กู้ ท่านอาจจะต้องยอม เรียกว่ามีเอกสารประกอบการยื่นกู้ให้กับแบงค์ให้เขารู้สึกอุ่นใจว่าเงินก้อนนี้เอาไปทำลงไปในธุรกิจ สินเชื่อฟื้นฟูของแบงก์ชาติ มีเงื่อนไขข้อเดียวเลยคือ เอาไปใช้ในธุรกิจ
ค่ะ
ห้ามเอาไปใช้หนี้เดิม เขาเขียนแค่นี้เองนะครับ
อืม
ฉะนั้นก็พิสูจน์ให้เห็นว่ากู้ได้ล้านห้าล้านเนี่ย เราต้องทำรายการที่จะเอาไปใช้ในธุรกิจ
ค่ะ
บางคนบอกว่าถึงขั้นต้องเอาไปบอกรายชื่อเจ้าหนี้เลยไหม ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ แต่แยกได้ไหมครับ ว่าส่วนหนึ่งไปใช้ค่าใช้จ่ายอะไร คนหนึ่งใช้กับคนงานมีรายชื่อชัดเจน มีประกันสังคม จ้างรายวัน ส่วนหนึ่งต้องซื้อวัตถุดิบอะไรเงี้ยครับ คือผมว่าเราปิดปิดจุดสงสัยกับความเสี่ยง แล้วเราลองดูว่าเราจะ เราเรียกว่าเจอกันระหว่างเขากับเรากับเจ้าหนี้กับลูกหนี้